รีบวิ่งไปซื้อลูกชิ้นเจ้าประจำหน้าโรงเรียนเป็นลูกชิ้นที่ผมชอบกินมากอร่อยแปลกๆไงก็ไม่รู้ช่างโชคดีอะไรขนาดนี้มันเหลือไม้เดียวมีอยู่3ลูกได้มาปุ๊บเพื่อนที่ซื้อไม่ทันมาขอแบ่งด้วยความที่เราเป็นคนรักเพื่อนมากมากก็เลยตอบไปว่าไม่ให้โว้ย <laughs> ใช้เองช่วยไม่ได้วิ่งมาสักพักข้างรั้วโรงเรียนเจอแมวจรตัวหนึ่งร้อง เมียว เมียวเมียวเหมือนมันไม่ได้กินอะไรมาหลายวันน่าสงสารมากผมรู้ดีว่าความทรมานจากการหิวมันเป็นยังไงผมเลยตัดสินใจคว้าไม้ลูกชิ้นออกจากถุงแล้วเทน้ำจิ้มลงบนพื้น จากนั้นผมก็ร่ำลาแล้วเดินออกมาด้วยความรู้สึกอิ่มบุญเป็นอย่างมากการช่วยเหลือสัตว์โลกเนี่ยทำให้เรารู้สึกดีอย่างนี้นี่เองผมกลับมานั่งที่เก้าอี้ในโรงเรียน ในที่สุดจะได้กินสักทีขณะที่ผมกำลังหยิบลูกชิ้นเข้าปากเก้าอี้ดันหักไม้ลูกชิ้นลอยขึ้นไปบนฟ้า ตุบ ผมลุกขึ้นปาดน้ำตาลูกผู้ชายออกออกออก นี่คือสิ่งที่ผมกลัวว่ามันจะเกิดกับผมตอนที่ผมกินยารวมถึงพวกวิตามินเสริมต่างๆครั้งแรกของชีวิตในการกินยาคือเขาพยายามยัดยาเข้ามาในคอของผมมันเป็นภาพความทรงจำในอดีตที่น่าหวาดกลัวสำหรับเด็กตัวน้อยๆน่ารักน่ารักคนหนึ่งออกออกออกยัดเข้ามาอยู่นั่นแหละสุดท้ายก็ไม่เข้านึกภาพตามก็อยาก จะอ้วกอีกทีนะเมื่อวิธีแรกไม่ได้ผลเขาก็ใช้ยาเม็ดนั้นแหละยัดเข้าไปในข้าวเหนียวคิดได้ไงอ่ะคือยามันก็เม็ดใหญ่อยู่แล้วยัดเข้าไปในข้าวเหนียวกลายเป็นก้อนเบอร์เรอแล้วใครมันจะไปกลืนลงออกออกออก ต่อมาเขาเลยเอายาไปบดเป็นผงแต่ตอนนั้นน่ะเขาคุยกันต่อหน้าผมคิดว่าผมเป็นเด็กไม่รู้เรื่องผ่านไปสักพักก็มีข้าวผัดมาเสิร์ฟ <laughs> แน่รู้นะว่ามียาผสมอยู่ซึ่งปัญหาก็คือมันขมเอ้าทำไมมันหักอะเราอุตส่าห์ไว้ใจนายคิดว่านายคือเพื่อนคนเดียวที่เราสามารถไว้ใจได้ในท่ามกลางดงอสรพิษพวกนี้เราขอโทษพอดีเราห้ามใจไม่ได้จริงๆอ่ะขอโอกาสเราแก้ตัวนะครั้งหน้าเราจะไม่ทำผิดอย่างนี้อีกแล้วนายแน่ใจเหรอว่านายจะไม่ทำผิดแบบนี้อีกเราขอสัญญาด้วยชีวิตหัวเด็ดตีนขาดยังไงเราก็จะปกป้องขาปลอกปากกานี้ให้จงได้นายกับเราก็เป็นเพื่อนกันมาตั้งนาน ความสัมพันธ์แบบนี้ ฉันจะไม่ให้มันจบลงง่ายๆหรอกนะ งั้นก็ได้เห็นแก่ที่เราเป็นเพื่อนกันมานานอ่ะเราฝากปากกาแท่งใหม่ไว้กับนายนะเราเชื่อใจนายนะไอ้เพื่อนรัก เดี๋ยวเราเอาการบ้านไปส่งครูแป๊บหนึ่งแล้วจะรีบกลับมาแต่ว่าพอดีนายคุณเคยโดนพ่อหรือแม่คุณโยนหนังสือนิยายหรือหนังสือการ์ตูนทิ้งไหมครับ ผมเคยตอนนั้นผมขึ้นม.1 มันก็เป็นเรื่องปกติที่เขาจะพาเด็กใหม่ไปทัวร์โรงเรียนอาจารย์ประจำชั้นก็พาพวกผมไปทิ้งไว้ที่ห้องสมุดคาบหนึ่งดีๆไม่ต้องเรียนความรู้สึกแรกที่ได้เหยียบเข้าห้องสมุดเป็นครั้งแรกคือว้า วน่าตื่นตาตื่นใจ เพราะผมชอบอ่านหนังสือการ์ตูนอยู่แล้ว เลยคิดว่าห้องสมุดน่าจะมีหนังสือการ์ตูนเพียบเลย ซึ่งมันก็ไม่จริงใช่ไหมล่ะ พอนั่งไปสักพักทุกคนก็ถูกจับทำบัตรห้องสมุด เย้ ดีใจที่ได้มีบัตรห้องสมุดสักที รอมาตั้งแต่เกิดแล้วเนี่ย ขนาดนั้นเลยเลย ซึ่งวันแรกผมยังไม่ได้ยืมหนังสืออะไรออกไป แต่เพื่อนคนอื่นเนี่ยโห ยืมไปคนละ2เล่ม3เล่ม4เล่มอ่านกันทันเหรอวะเอาจริงๆคือมันไม่มีค่ายืมหนังสืออยู่แล้ว แต่จะมีค่าปรับหากคืนช้า ที่จริงผมก็อยากยืมนะ เห็นเพื่อนยืมกันเยอะ แต่ก็ไม่รู้จะยืมอะไรไปดี เพราะว่ามันไม่มีหนังสือการ์ตูน พอวันต่อมาพักกลางวัน ด้วยความที่ผมยังรู้สึกตื่นเต้นกับห้องสมุดอยู่ ผมเลยเดินไปห้องสมุดอีกรอบหนึ่ง คุณเคยโดนกระดาษ A4 บาดนิ้วไหมครับ ผมเคย ใครมันจะไปนึกว่าแค่กระดาษแผ่นบางๆ A4 เนี่ย มันจะฝากรอยแผลสร้างความบาดเจ็บให้กับร่างกายของเรา จนถึงขั้นเลือดออกได้ คุณก็ไม่เคยคิดใช่ไหมครับ หรือคุณเคย ตอนนั้นผมซื้อกระดาษ A4 มารีมหนึ่งรีมหนึ่งมี 500 แผ่น ความหนา 70 กรัม เอามาเขียนงานส่งอาจารย์ <laughs> เดี๋ยวนะ ไอ้ที่งงกับตัวเองอะทำไมผมจะต้องซื้อมาตั้งรีมหนึ่งด้วยวะ คุณมีนิสัยเหมือนผมไหมที่ชอบคำนวณว่าซื้อแบบเนี้ยราคาต่อแผ่นมันถูกกว่า ถ้าไปซื้อที่เขาแพ็คไว้อะ10 แผ่นกี่บาทนี่แหละจะไม่ได้ แต่ราคาเฉลี่ยต่อแผ่นมันแพงกว่า มันซื้อไม่ตรง เป็นนิสัยส่วนตัวที่ชอบเผื่อเอาไว้ เพื่ออนาคตอันไกลโพ้นแต่อย่างน้อยกระดาษ A4 ก็เก็บไว้ได้นานเนาะ โอเค หลังจากที่ผมซื้อกระดาษ A4 นั้นมารีมหนึ่งแล้ว ผมก็แกะมันโดยที่มือกำลังถืออยู่ ด้วยความที่ผมไม่อยากให้กระดาษมันยับ เลยพยายามไปโฟกัสมือข้างที่จับกระดาษเอาไว้ แต่ดันลืมไปโฟกัสมือที่หยิบกระดาษออก จังหวะนั้นแหละชวบนิ้วชี้กับนิ้วกลางของผม